จะสัมมนาแต่ละทีเป็นต้องพึ่งโรงแรมทุกครั้งไป ไหนจะค่าใช้จ่ายอื่นๆอีกสารพัด นี่เองเป็นที่มาของการที่ทำให้พวกเขาจะตั้งศูนย์สัมมนาแห่งนี้ขึ้น ที่นี่เป็นศูนย์สัมมนาที่แตกต่างจากที่อื่นอย่างเห็นได้ชัด โดยเฉพาะในเรื่องการบริหารจัดการ ซึ่งเป็นหลักการรวมกลุ่มในรูปของสหกรณ์ของคนรถเมล์ที่พร้อมจะเดินหน้าสู่ความพอเพียงร่วมกัน
ที่ผ่านมาเนี่ย มักจะต้องไปใช้บริการของทาง โรงแรม แล้วก็มานั่งคิดว่ามันน่าจะ ทบทวนว่าเราน่าจะหาสถานที่ที่เป็นศูนย์สัมมนาเป็นของคนงานเองนะก็ดูแบบอย่างศูนย์ผู้นำที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับดูรูปแบบแล้วก็เป็นการสร้างแบบประหยัดคือทำแบบพอเพียง
สนับสนุนโดยธนาคารทหารไทยจำกัดมหาชน การรวมกลุ่มกันนอกจากจะทำให้สมาชิกรู้จักการช่วยเหลือตนเองแล้ว ยังนำมาสู่การช่วยเหลือซึ่งกันและกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งการที่เหล่าสมาชิกตัดสินใจเข้าถึงชุมชน เพื่อพัฒนาความเป็นอยู่ของคนในท้องถิ่น ด้วยหลักสหกรณ์แห่งความพอเพียง
สหกรณ์ออมทรัพย์พนักงานรถเมล์ขสมกมาตั้งศูนย์สัมมนาที่นี่เนี่ยนะครับผมก็ใช้หลักเศรษฐกิจพอเพียงเราก็พัฒนาท้องถิ่นพัฒนาความเป็นอยู่ของเขาให้เขามีงานทำเราบริหารแบบ หลักการสหกรณ์โดยตรงนะครับอยู่กันแบบเข้าอกเข้าใจกันนั่นก็อาจจะเป็นอีกสถานที่หนึ่งที่แตกต่างกว่าที่อื่นที่เรียกกันว่าประเภทรีสอร์ท
สนับสนุนโดยธนาคารทหารไทยจำกัดมหาชน การร่วมมือกันทุกๆด้านด้วยความสมัครสมานสามัคคีทำให้เราได้เห็นถึงคุณค่าของงานสหกรณ์ เช่นเดียวกับงานสหกรณ์ออมทรัพย์ของพนักงานรถเมล์ขสมก.ที่ทำให้มีโอกาสเข้าถึงชุมชนและเชื่อมสายสัมพันธ์แห่งชุมชนด้วยการฟื้นฟูวัฒนธรรมประเพณีของคนในท้องถิ่น
เหตุที่ชาวบ้านที่นี่เนี่ยเขาไม่ค่อยบวชกันเพราะมีความจำเป็นทางเศรษฐกิจครอบครัวที่มีภาระอยู่เขาก็อยู่นานไม่ได้นะครับเราก็ใช้สหกรณ์เนี่ยเป็นฐานสนับสนุนครอบครัวเขาปีแรกเนี่ยก็เป็นการบวชอุปสมบทเพื่อถวายให้ในหลวงปีที่แล้วเราก็เคยทำทอดผ้าป่าการศึกษากันสหกรณ์ก็ใช้โอกาสนี้นะครับเป็นตัวเชื่อมโยงกับชุมชน
สนับสนุนโดยธนาคารทหารไทยจำกัดมหาชน หนึ่งหน้าที่ของผู้นำสหกรณ์นอกจากการนำหลักพอเพียงมาใช้ในการบริหารศูนย์สัมมนาแล้ว อีกบทบาทหนึ่งที่สำคัญ คือการถ่ายทอดแนวความคิดแก่คนในชุมชน ชำนาญอยู่สะอาด ได้ทำหน้าที่ผู้นำของสหกรณ์ที่นี่ ซึ่งเขาเชื่อมั่นว่า การสร้างความเข้าใจแก่สมาชิก ในเรื่องการนำเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ จะเป็นรากฐานที่สำคัญในการพัฒนาในระดับครัวเรือนไปจนถึงระดับชุมชน
การเป็นผู้นำสหกรณ์นะครับเราคงต้องทำเป็นตัวอย่างขณะเดียวกันการบริหารสหกรณ์เนี่ยก็ต้องยึดหลักพอเพียงบอกกับสมาชิกคุยกับสมาชิกที่มากู้ใครที่มีเงินเหลือก็ชวนเข้ามาฝากเพื่อให้เป็นฐานในการช่วยเหลือคนอื่นเป็น ฐานเศรษฐกิจของคนรถเมล์
สนับสนุนโดย ธนาคารทหารไทยจำกัดมหาชน